ไหนมา หืมแม่ปิดเครื่องก่อน หนูทบฝนอยู่ไหนมาไม่เปียกด้วยเปียกไหม เปียกหน่อยนึง วิ่งขึ้นมาจากตรงเนี้ยพุ่มไม้เนี่ย โอ้หนูเปียกฝน เออเสียงดังเลยอ้วนมา น่ะเสียงอ้วนไหม เสียงดังไอ้อ้วนมาแย่งแย่งกินหมด อ้วนกินข้าวบ้านมันนู่น อ้วนมาแย่งกินข้าวหมด ดีใจเนี่ยลูกเลย ไอ้อ้วนไม่ได้ยินนะเสียงดังเลยอ้วนได้ยินนะ ไอ้อ้วนมันมากันหมด เด็กอ้วนมาแย่งหมด อ้วนมาแย่งข้าวกินหมด อย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไปนะเที่ยงมันเห่ากันนั่นนะ อ้วนมันเห่ากันนั่นนะ แม่ข้าวมาเพื่อไอ้ดำมันไม่ออกมาเลย ออกลูกมัน มันออกลูกมันนะ โอ้ หมดเกลี้ยง มู อย่าเอ็ดนะเอ็ดไอ้ดำไอ้อ้วนมันออกมานะ อ้วนออกมาแย่ง อ้วนมีเจ้าของ ตายแล้วก้นข้างหน้าก็มาข้างล่างก็มาทำไงเนี่ยลิ้นดำแม่ ลิ้นดำแม่ทำไงวะเนี่ย ข้างหน้าก็มืดข้างล่างก็มืดเอา กินข้าวลูกกินข้าวกินข้าว กินเร็วๆนะ เร็วแม่ยาใส่คอเร็ว เร็ว เร็ว แม่ยาก่อน แม่ยาหยดคอ เออ ให้ให้กัดแท้ ฝนก็ตก มากินข้าวลูกมาเร็วๆแม่ไปแล้ว มาอู้อู้เลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปแล้ว แม่ไปแล้ว เปียกโทรศัพท์แม่แล้วเนี่ย เปียกโทรศัพท์แม่แล้วเนี่ย